แคมเปญนะครับ ถ้านายหน้าคนไหนต้องการเช็คเบี้ย Auto จากในระบบให้เข้ามาที่เมนูเช็คเบี้ยงาน Auto พอเข้ามาก็กรอกรายละเอียดรถยนต์ที่เราต้องการเช็คเบี้ยโดยสามารถเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อเลือกรุ่นรถได้นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถพิมพ์เพื่อค้นหารุ่นรถได้ เมนูตรงนี้มีกล้องหน้ารถกับไม่มีกล้องหน้ารถ อันนี้เราสามารถเลือกได้ ป้ายกทม ป้ายต่างจังหวัด ทุกอย่างที่เลือกตรงนี้จะมีผลกับราคาเบี้ยนะครับ ส่วนทุนประกันเราสามารถกดลด แล้วก็กดเพิ่มทุนประกันได้ โดยราคาทุนประกันเนี่ยจะอ้างอิงจากหน้ากรมธรรม์เดิมของลูกค้า ถ้านายหน้าเลือกมาเป็นชั้นสองบวก ชั้นสามบวก ก็ต้องปรับทุนประกันอันนี้ให้ลดลงตามราคาจริง หลังจากนั้นเลือกประเภทประกัน รหัสรถยนต์ตรงนี้ระบบจะ default ขึ้นมาให้ก่อน แต่นายหน้าต้องเลือกให้ถูกต้อง เพราะว่าจะมีผลกับค่าคอมที่นายหน้าจะได้รับ ส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติม ถ้ารถไม่มีการตกแต่งอุปกรณ์ให้เลือกไม่มี แต่ถ้ารถกระบะบางคันมีการตกแต่ง รถก็ให้เลือกตามความเป็นจริง รหัสนายหน้าระบบจะ default ขึ้นมาให้นะครับ หลังจากกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดที่ปุ่มเช็คเบี้ย ระบบจะแสดงราคาเบี้ยของแต่ละประกันที่ตรงกับรุ่นรถที่นายหน้าเลือกมา โดยในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้สูงสุด สี่ บริษัทประกัน เพื่อนำไปเปรียบเทียบทุนกับราคาเบี้ย และปุ่มตรงนี้เราสามารถกดเพื่อดูรายละเอียดความคุ้มครองได้ หลังจากเลือกบริษัทประกันเรียบร้อยแล้ว ให้ให้เลื่อนลงมากรอกชื่อผู้เอาประกันภัย เบอร์โทรศัพท์อันนี้กรอกมาเฉพาะตัวเลข หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ถ้านายหน้าต้องการซื้อประกันพร้อมพรบสามารถเลือกปุ่มด้านล่างได้ หรือจะซื้อประกันอย่างเดียว หลังจากเลือกปุ่มตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดไปที่ปุ่มออกใบเสนอราคา เพื่อ generate เป็นใบเสนอราคา ตรงนี้นายหน้าสามารถกดปุ่มบันทึกรูปภาพเพื่อนำใบเสนอราคา บันทึกเข้าไปที่อัลบั้มรูปในมือถือของนายหน้า หรือกดปุ่มแชร์เพื่อส่งต่อใบเสนอราคาไปที่แพลตฟอร์มอื่นๆ หลังจากส่งรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีอีกสองปุ่มคือบันทึกรายการและทำรายการต่อ โดยปุ่มทำรายการต่อถ้านายหน้ากดระบบจะพานายหน้าไปที่เมนูชำระเงิน ส่วนปุ่มบันทึกรายการถ้านายหน้ากดระบบจะนำข้อมูลทั้งหมดเข้าไปที่เมนูรอแจ้งงานประกัน